ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังกับผมปาโต้นั่นเองครับก็วันนี้ ก็ผม จะมาทำตามคำขอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ มาดูกันว่าใครจะขอตัวอะไรมาบ้างครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ได้ เปลี่ยนด่านมาเป็นด่านนี่เลยครับด่านหิมะนั่นเองครับ ไม่ได้เล่นนานเลยครับด่านหิมะโอเค ไปดูกันเลยว่ามีใครขอตัวอะไรมาบ้างไปดูกัน คอมเมนต์แรกจากสแตมครับ บอกว่า ก็อดซิลล่าสู้กับคอง ปาโต้8สู้กับ SCP 682โอเค ไปดูกัน โอเค ผมก็จัดเรียงมาแล้วครับนี่ แต่ฝั่งที่เขาบอกว่าเป็นคองเนี่ยครับ ผมใช้หน่วยตรวจตาของเทพเจ้าปาโต้แทนครับ เพราะว่ายังไงครับก็อดซิลล่าตัวนี้แพ้คองนะครับ แพ้คองร่าง โหดเฉยเลยนะครับ ก็เลยใช้เป็น หน่วยตรวจตาให้กับเทพเจ้าปาโต้แทนนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ปกติครับ นี่เดี๋ยวมาทดลองกันว่า SCP 682จะเก่งสักแค่ไหนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะรีวิว SCP 682ด้วยครับ แต่ขอเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิว 682 ครับมา เริ่ม <laughs> คองแพ้ก็อดซิลล่าแล้วยังไงต่อครับ ตอนนี้ปาโต้8จะสู้จระเข้อ้าว SCP ชนะ เรียบร้อย คอมเมนต์ต่อไปจะทันทันนะครับ บอกว่าเอากระสือสู้กับปลาครับ โอเค เมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครมาว่าผมพี่ชัวนะครับ พี่ชัวมันมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคทันทันบอกว่าเอากระสือสู้กับปลา ทุกคนครับนี่คือกระสือที่ผมสร้างครับ ส่วนปลาผมจะใช้ปลาหมึกแทนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สร้างปลามาครับ โอเค ดูซิว่า กระสือกับปลานั้น ใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs> ไฟนี้มา เริ่ม กระสือชนะปลาครับ ก็แน่นอนมันคือปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกเคลื่อนที่ไม่ได้ครับ แต่ลองเจอกับหัวหน้าปลาหมึกหน่อยก็คือคราเคน <laughs> หัวหน้าปลาหมึกคือคราเคน <laughs> กระสือก็ชนะหัวหน้าปลาหมึกครับ ก็คือคราเคนนั่นเองครับ นี่ครับปลาก็คือปลาหมึกเนี่ยนั่นเองครับลองใกล้ๆใกล้ๆยังไงคราเคนก็ตายครับ คอมเมนต์ต่อไปจากณัฐพัฒน์ศรีพลครับบอกเอากอริลลายักษ์สู้กับคริปโตเบล คริปโตเบลเหรอ ขอดูคริปโตโบหน่อยที่ ตัวนี้หรือเปล่าครับคริปโตโบไหนดูหน่อยสิระเบิด <laughs> ระเบิดตายกันทั้งรัง ระเบิดตายกันทั้งรังเลยครับทั้งคริปโตโบทั้ง <laughs> โกโลเดอะไจแอนท์ คอมเมนต์ต่อไปจะภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าปกเป็นตัว P นะครับ ปกเป็นตัว P ครับบอกมาว่า The Rat 10 ตัวสู้กับเทพเจ้าเอ้ยสู้กับปาโต้ ปาโต้ vs The Rat ครับที่เขาบอกครับคือปาโต้ตัวจริงจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ปาโต้ตัวจริงใน ARBS นะครับแต่นี่ไม่ใช่ตัวในชีวิตจริงครับตัวในชีวิตจริงไม่ใช่แบบนี้ครับแต่นี่คือตัวใน ARBS นะโอ้โหโคตรโหดครับตัวใน ARBS มาดูซิ The Rat จะรอดไหมเริ่ม The Rat อ้าย เกิดอะไรขึ้น ผมลืมไปครับลืมอ่านว่า The Rat 10 ตัวนะครับ ลืมอ่านว่า The Rat 10 ตัวไม่เป็นไรครับแต่ตัวเดียวคือตายเลยครับทุกคน แต่ความจริง The Rat น่าจะไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะความจริง The Rat น่าจะโหดขนาดนั้นนะอาจจะโหดมากเลยครับความจริงแล้วแต่ The Rat ทำไมแพ้ได้ครับ งงมาก คอมเมนต์ต่อไปปกเป็น C นะครับบอกว่าเทพเจ้าคอยเวทเจ้าแห่งนรกร่างสอง วันนี้แหละเป็นวันที่ฉันจะมาล้างแค้นเจ้าเทพเจ้าคอย มึงแกจะมาล้างแค้นข้าเหรอยังไงแกก็ต้องมาแพ้ข้าอยู่ดีนะนี่ขนาดร่างสองนะดู หน้าตาแล้วโอ้ยดูโหดนะแต่ยังไงก็ต้องแพ้เทพเจ้าอย่างฉันแกคิดผิดแล้วเพราะว่าเจ้าแห่งนรกร่างสองอย่างฉันน่ะฉันจะต้องชนะเจ้าไอ้เทพเจ้าคอยแน่จริงเหรอ เป็นยังไงล่ะไอ้เจ้าไอ้เทพเจ้าคอยมึงแพ้ข้า เดี๋ยวรอบนี้อ่อนหน่อยแล้วกันนะขอมาอยู่ใต้ตัวแกแล้วกันนะเทพเจ้า อุ้ยมันเล่นฉันเกือบตายนะขออีกทีหนึ่งได้ มึงแพ้ข้าอีกแล้วขออีกทีหนึ่งแต่รอบนี้ฉันอ่อนให้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นไงล่ะอุ้ย คอมเมนต์ต่อไปครับคอมเมนต์ต่อไปแล้วนะครับจาก KITTI ครับผมอ่านแต่ชื่อนะไม่อ่านนามสกุลนะ ปาโต้เก้า The Rat ปาโต้เก้า vs The Rat หรือเปล่า โอเคตรงนี้เป็นศึกกันต่อสู้ระหว่าง The Rat vs ปาโต้เก้านะครับมาดูกันว่าใครจะชนะ The Rat กับปาโต้เก้าเริ่ม The Rat บินแล้ว The Rat เฮ้ย The Rat บิวทุกคน The Rat บิวเลยโอ้เชี่ยปาโต้เก้ามันเก่งเกิน The Rat ปิวเลยครับทุกคน The Rat ตายทำไมรอบนี้ The Rat ตกอับจัง The Rat ตกอับครับ คู่ต่อไปจะ ผมอ่านชื่อเก่านะครับ ชื่อเขาของเขาก็คือสไปโนนั่นเองครับบอกว่าคู่ที่หนึ่งประธาน ตัวเขาเอง vs ประธานคนด่า RBS คู่ที่สองหัวหน้าสไปโนกับเทพเจ้าทันทัน vs เทพเจ้าปาโต้สี่ตัว หัวหน้าสกินสาม โอเค ศึกระหว่างประธานคนด่า ARBS กับสไปโน เริ่มครับคนด่าสไปโน เอ้ย สไปโนชนะคนด่าครับ โอเค รู้ไหมว่าทำไมผมไม่เอาเจ้าสไปโนมา เพราะว่าเจ้าสไปโนเนี่ยเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดใน ARBS ที่ผมสร้างมาเลยก็ว่าได้ครับ คือไม่มีวันตายครับ แล้วก็โคตรโหดนะครับ ขนาดตัวที่เก่งๆอย่างเดอะแรดเนี่ยยังโดนมันฆ่าตายเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังถึงตัวอะไรหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมเอาแค่ตัวนี้ครับ เติมเทพเจ้าทันทันปะทะเทพเจ้าปะโต ไม่ต้องงงกันครับ เพราะว่าผมอัปเดตเทพเจ้าปาโต้นี่เองครับมา เทพเจ้าปาโต้สี่ตัว แหลกชิบหายโอ้ย แหลกซิบหายโอ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ยโอ้ยอ้าอ้าโอ้โหโดนยิงเทพเจ้าปาโต้ไม่รอด เทพเจ้าปาโต้ เทพเจ้าปาโต้ยิงมัน ยิงมันให้ตายเทพเจ้าปาโต้ตาย คอมเมนต์ต่อไปจะ PIOK ครับบอกว่า ก็อดเฟิร์นปะทะเทพเจ้าทันทัน ศึกระหว่างก็อดเฟิร์น vs เทพเจ้าทันทัน ใครจะชนะเอาเริ่ม ก็อดเฟิร์นเอ้ยก็อดเฟิร์นก็อดเฟิร์นก็ถือว่าเก่งเอาเรื่องครับ อึดมาก <laughs> แต่ยังไงก็ต้องแพ้ให้กับเทพเจ้าทันทัน คู่ต่อไปจะพาคินนะครับวงสุวรรณนะครับ บอกว่าคู่ที่หนึ่งเทพเจ้าทันทันกับเดอะแรดปะทะ คู่ที่สองเทพเจ้า PC กับ SCP 682น่าจะ PN นะครับ PC นี่โอเค รวมพลตัวอึดนะครับ ตัวแข็งแกร่งครับ คือผมจะบอกอะไรให้นิดนึงว่า ตอนนี้ครับ ผมขอเอาแบบว่า ปะทะเลยครับ แบบว่า เทพเจ้าทันทันกับเดอะแรดปะทะ เทพเจ้า PS กับ682เดอะแรดช่วงนี้ก็จะตกอับเหมือนกันนะครับมา ใครจะชนะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเทพเจ้าทันทันหันเลี้ยวไปหา SCP 682ครับ เอาแล้วเดอะแรดโดนกัดนะครับ เดอะแรดโดนกัดแล้วยังไงต่อครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับโอ้ตอนนี้ครับยังไม่มีใคร ชนะใครครับ ตอนนี้ครับ ใครปล่อยอะไรมาเนี่ยครับ ใครปล่อยอะไรมาสงสัยเป็นเทพเจ้าทันทัน ที่ปล่อยออกมา เทพเจ้าทันทันจะรอดไหม โอ้โห ตอนนี้เดอะแรดโดนงับรัวๆครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้เดอะแรดงับรัวๆ เดอะแรดโดนงับรัวๆ แล้วยังไงต่อครับ ตอนนี้เทพเจ้า PS เอ้ย เทพเจ้าทันทันจะช่วยเดอะแรดนะครับ แต่ว่าเทพเจ้า PS ยิงอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็มายิงเทพเจ้า PS ซ้ำๆด้วยครับ ตอนนี้ครับเดอะแรดโดนงับจาก SCP 682 ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ยโอ้ยเดอะแรด เดอะแรด ตอนนี้ผม โอ้ย แหลกมากเลยครับ ไปคู่สุดท้ายเลยครับ คอมเมนต์สุดท้ายครับ จากอันติเมนซุนต้านะครับ บอกว่าเจ้าแห่งนรกสามตัว vs เทพเจ้าปาโต้หนึ่งตัว ตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วครับ รีบหน่อยครับ เอาเริ่มมา เรียบร้อย เจ้าแห่งนรกชนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสังข์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเค สำหรับคลิปนี้ บายบายครับผม